บริษัท SCG International Corporation จำกัด มีความห่วงใยและให้ความสำคัญอย่างสูงสุดกับความปลอดภัยในการทำงานของพนักงานและคู่ธุรกิจ บริษัทจึงได้กำหนดกฎพิทักษ์ชีวิต Life Saving Rules เพื่อใช้เป็นแนวปฏิบัติ โดยให้ทั้งพนักงานและคู่ธุรกิจยึดถือและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด กฎพิทักษ์ชีวิตประกอบด้วย 10 ข้อดังนี้ 1. ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูง เมื่อทำงานที่มีความสูงตั้งแต่ 1.8 เมตรขึ้นไป ต้องขออนุญาตก่อนทำงานบนที่สูงทุกครั้ง ใช้นั่งร้านที่ได้รับการตรวจสอบแล้วเท่านั้น ใช้เข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัว และยึดเกี่ยวกับโครงสร้างที่มั่นคงตลอดเวลา ห้ามผู้มีโรคประจำตัวทำงานที่สูง เช่น โรคหัวใจ ความดัน 2. ต้องตัดแยกระบบไฟฟ้าและพลังงานโดยการใช้ระบบล็อกกุญแจและแขวนป้าย ก่อนซ่อมแซมเครื่องจักร ระบุแหล่งพลังงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักร เช่น ระบบไฟฟ้า ลม น้ำ ทำการตัดแยกระบบและใช้กุญแจล็อกพร้อมแขวนป้ายเตือน ตรวจสอบก่อนเริ่มทำงานให้แน่ใจว่าไม่มีพลังงานคงค้างเหลืออยู่ ผู้ปฏิบัติงานต้องเป็นผู้เก็บกุญแจไว้ที่ตัวเอง 3. ต้องได้รับอนุญาตก่อนถอดหรือปลด อุปกรณ์หรือระบบความปลอดภัยออก ขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่รับผิดชอบ ก่อนที่จะปลดอุปกรณ์ความปลอดภัยออก ระบุรายการอุปกรณ์ความปลอดภัยในพื้นที่ทำงานให้ชัดเจน ทำงานเสร็จแล้วต้องประกอบอุปกรณ์ความปลอดภัย หรือระบบความปลอดภัยของเครื่องจักรคืนดังเดิม 4. ต้องได้รับอนุญาตก่อนเข้าทำงานในสถานที่อับอากาศ กฎหมายกำหนด 4 ผู้ คือ ผู้ปฏิบัติงาน ผู้ช่วยเหลือ ผู้อนุญาต ผู้ควบคุม ต้องผ่านการอบรมหลักสูตรความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ ผู้ปฏิบัติงานในที่อับอากาศ สวมใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยส่วนบุคคลตามที่กำหนดก่อนเข้าสถานที่อับอากาศ กำหนดให้ผู้ปฏิบัติงานต้องตรวจวัดอากาศก่อนทุกครั้ง ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ระบุในใบอนุญาตทำงานอย่างเคร่งครัด ผู้ช่วยเหลือ กำหนดวิธีสื่อสารกับผู้ทำงานให้สามารถติดต่อกับผู้ช่วยเหลือได้ทันที หากเกิดเหตุฉุกเฉินกับผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ในพื้นที่อับอากาศ ควบคุมการเข้าออกสถานที่อับอากาศอย่างเคร่งครัด สื่อสารกับผู้ปฏิบัติงานในที่อับอากาศตลอดเวลา ผู้อนุญาตและผู้ควบคุม ตรวจสอบว่าข้อกำหนดที่ระบุในใบอนุญาตทำงานได้ถูกจัดเตรียมแล้ว ตรวจสอบผลวัดออกซิเจนและก๊าซต่างๆ ตามข้อกำหนดในใบอนุญาตทั้งก่อนและขณะปฏิบัติงาน กำหนดให้มีป้ายที่ทางเข้าเพื่อเตือน ห้ามเข้าสถานที่อับอากาศทุกจุด 5. ต้องมีใบอนุญาตทำงานที่ได้รับอนุมัติตามลักษณะงานที่กำหนด งานที่ต้องขออนุญาตก่อนเริ่มงาน ได้แก่ 1. งานที่สูง 2. งานประกายไฟ 3. งานไฟฟ้า 4. งานที่อับอากาศ 5. งานยกหรือใช้เครน ผู้ปฏิบัติงานต้องทำความเข้าใจข้อกำหนดในใบอนุญาตทำงาน และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ตรวจสอบและควบคุมให้มาตรการความปลอดภัยตามที่กำหนดในใบอนุญาตคงอยู่ตลอดเวลาที่ทำงานจนเสร็จสิ้นงาน 6. ต้องไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือเสพสารเสพติด เมื่อต้องทำงานขับขี่รถทุกชนิด ซึ่งครอบคลุมถึงรถยนต์ รถบัสโดยสาร รถตู้บริการ รถบริการโรงงาน รถยก รถบรรทุก รถเครน และรถจักรยานยนต์ ไม่ใช้ครอบครอง จำหน่าย หรือแจกจ่ายสารเสพติดที่ผิดกฎหมาย มอบหมายงานให้กับผู้ที่มีสภาพร่างกายที่พร้อมกับการทำงานเท่านั้น ในกรณีที่รับประทานยาที่อาจจะมีผลให้เกิดอาการง่วงซึม ให้แจ้งผู้บังคับบัญชา หรือผู้รับผิดชอบงานทราบ 7. ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับขี่หรือเดินทางโดยรถยนต์ ตรวจสอบว่าเข็มขัดนิรภัยอยู่สภาพดีและใช้งานได้ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาขณะที่รถยนต์เคลื่อนที่ 8. ต้องสวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่หรือนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ตรวจสอบว่าทั้งหมวกนิรภัยและสายรัดคางอยู่ในสภาพดีและกระชับตลอดเวลาที่ขับขี่ สวมใส่หมวกนิรภัยพร้อมทั้งสายรัดคางที่ได้รับมาตรฐานตามกฎหมายตลอดเวลาที่ขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ 9. ต้องไม่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ ใช้โทรศัพท์เมื่อยานพาหนะจอดและไม่อยู่บนการจราจรเท่านั้น ใช้อุปกรณ์เสริมเมื่อจำเป็นต้องรับสายเท่านั้น 10. ต้องไม่จอดรถบรรทุกขนส่งบนไหล่ทาง กรณีจอดฉุกเฉินให้ปฏิบัติดังนี้ จอดรถในช่องไหล่ทางโดยจอดขนานกับไหล่ทาง เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน วางกรวยจราจร 2 อัน สามารถมองเห็นในระยะ 150 เมตร แจ้งผู้บริหารขนส่งเพื่อขอความช่วยเหลือโดยด่วน นอกจากกฎพิทักษ์ชีวิตทั้ง 10 ข้อ ยังมีข้อกำหนดเรื่องการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล PPE ตามลักษณะงาน กำหนดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล PPE พื้นฐาน คือ รองเท้านิรภัย หมวกนิรภัย เสื้อสะท้อนแสง สวม PPE พื้นฐาน หน้ากากกันฝุ่นเมื่อเข้าเยี่ยมชมโรงงาน เข้าไปในเขตก่อสร้าง หรือมีงานขับรถยกเครน สวมรองเท้านิรภัย หมวกนิรภัย เสื้อชูชีพ เมื่อขึ้นเรือเพื่อตรวจสอบสินค้า สวม PPE พื้นฐาน เข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัวเมื่อทำงานขึ้นที่สูงมากกว่า 1.8 เมตร สวม PPE พื้นฐาน หน้ากากสำหรับงานเชื่อม ถุงมือหนัง ที่อุดหูเมื่อทำงานที่มีประกายไฟ สวม PPE พื้นฐาน ถุงมือยางกันไฟฟ้าเมื่อทำงานไฟฟ้า สวม PPE พื้นฐาน เครื่องตรวจสอบแก๊ส และอุปกรณ์ SCBA หากปริมาณออกซิเจนในพื้นที่ไม่เพียงพอหรืออื่นๆ ตามความเสี่ยงของงานเมื่อทำงานพื้นที่อับอากาศ สวม PPE พื้นฐาน หน้ากากป้องกันสารเคมี ถุงมือป้องกันสารเคมีเมื่อทาสี พ่นสี หรืองานเกี่ยวกับสารเคมี ขั้นตอนการปฏิบัติกรณีเกิดอุบัติเหตุ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ จะต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชารับทราบทันที หากมีผู้รับบาดเจ็บต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด และต้องทำบันทึกรายละเอียดการรักษา รวมถึงสอบสวนอุบัติเหตุทุกครั้งเพื่อหาแนวทางป้องกัน กิจกรรม Safety Suggestion พนักงานและคู่ธุรกิจสามารถส่งข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุง แก้ไข พื้นที่ทำงานให้ปลอดภัย โดยผู้รับผิดชอบจะนำประเด็นนั้นมาปรับปรุง แก้ไข และพิจารณาให้รางวัล โดยส่งมาที่ตามอีเมลด้านล่างนี้ Safety Together ปลอดภัยไปด้วยกัน